ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะพามาเที่ยวศาลเจ้านะครับ เป็นศาลเจ้าพ่อหลวงสี่แยกคลองเจ้าสาย อยู่ที่ตำบลบางพูนอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับผม ซึ่งศาลเจ้าแห่งนี้ตามประวัตินะครับก็เริ่มต้นจากการขุดคลองรังสิตนะครับ โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์ ผู้ได้รับสัมปทานขุดคลองนะครับ ด้านนอกที่เห็นนะครับก็คือทีกงนะครับคือเทพเจ้าเทวดาฟ้าดินนะครับคนไทยรู้จักในนามเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับผู้เป็นใหญ่แห่งสวรรค์ โดยศาลเจ้าทีกงจะตั้งอยู่ด้านหน้าด้านนอกบริเวณริมน้ำนะครับ ซึ่งที่เห็นด้านหน้าคือบริเวณสี่แยกนะครับ สี่แยกของคลองรังสิตตัดกับคลองเปรมประชานะครับ โดยที่ในการขุดคลองรังสิตนั้นนะครับต่อมาเกิดโรคระบาดขึ้นนะครับแถวนี้นะครับผู้คนทำมาหากินไม่ได้ฝนฟ้าตกต้องไม่ตามฤดูกาลนะครับ หม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์จึงได้นำใบเสมาองค์เจ้าพ่อหลวงมาจากบางซื่อ และสร้างศาลเจ้าขึ้น เพื่อตั้งประดิษฐานใบเสมาองค์เจ้าพ่อหลวงนะครับ ชาวจีนที่อยู่ในย่านนี้จึงถวายพระนามท่านว่า ปึงเถ่ากงโดยหมายความรวมๆว่าเทพเจ้าที่จะช่วยให้ต้นทุนทำมาหากินงอกเงยยิ่งใหญ่ทำมาค้าขึ้น ซึ่งศาลเจ้าแห่งนี้นะครับก่อตั้งขึ้นมากว่าร้อยปีแล้วนะครับผม และในปัจจุบันปี สองห้าหกสี่ นี้ครับอายุก็ครบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับผม ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยนะครับคือแผ่นใบเสมาองค์เจ้าพ่อหลวงนะครับซึ่งเป็นประธาน อยู่ที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ ซึ่งองค์ปึงเถากงนะครับหรือเจ้าพ่อหลวงก็ประทานโชคลาภให้ชาวรังสิตมามากมายนะครับ แม้แต่รางวัลที่หนึ่งก็เคยมีคนมาขอและถูกจากที่นี่ไปแล้วนะครับ ก็คนที่มาไหว้ก็โชคลาภนะครับร่ำรวยนะครับค้าขายเจริญก้าวหน้านะครับ ทำให้เป็นที่เคารพนับถือของชาวจีนบริเวณนี้เป็นอย่างมากนะครับผม ถัดมานะครับจะเป็นองค์เทพเจ้ากวนอูนะครับเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นองค์ไฉชิงเหลาเอี้ยนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ซึ่งในปี สองห้าห้าสี่ นะครับทางศาลเจ้าแห่งนี้นะครับก็เกิดน้ำท่วมหนักนะครับ ศาลเจ้าได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับคณะกรรมการศาลเจ้า จึงได้ดำเนินการบูรณะศาลเจ้าพ่อหลวงใหม่ทั้งหลังนะครับ ซึ่งก็จะ มีการภาพวาดนะครับศิลปะจีนนะครับแล้วก็ศิลปะปูนปั้นนะครับผม ซึ่งศาลเจ้าแห่งนี้ก็เป็นที่นับถือของ ชาวจีนที่อยู่อาศัยบริเวณนี้นะครับก็ขอโชคลาภนะครับค้าขายร่ำรวยกันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพามา เที่ยวชมศาลเจ้านะครับผม ก็จบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ